คนวันอาทิตย์นะครับได้ไพ่ Temperance Temperance ในคำพยากรณ์แปลว่าเทพแห่งการเปลี่ยนแปลง ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยในเรื่องของการงานการเงินความรักและโชคลาภเขาบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่ เราเจอในสิ่งที่เลวร้ายมาสี่เรื่อง งานก็ไม่ดีเงินก็ไม่ดีความรักก็ไม่ดีโชคลาภก็ เฉียดไปเฉียดมานะครับแต่ไพ่ใบนี้ขึ้นมาเมื่อไหร่ปุ๊บคือการเปลี่ยนแปลงในโชคชะตาดวงเปิดดวงขึ้นขาขึ้นของชีวิตเช่นเปลี่ยนงานในองค์กรปรับโครงสร้างเปลี่ยนงานใหม่เป็นเจ้าของธุรกิจขยายสาขานะครับส่วนกระแสต่อวิกฤตเศรษฐกิจโลกหรือวิกฤตอะไรก็ตามที่เจอเนี่ยจะเปรี้ยงป้างสายฟ้าแลบนะครับก็แปลว่าดวงการงานเป็นช่วงพลิกสุดตั้งแต่ดูมาจันทร์ถึงอาทิตย์อาทิตย์กำลังอยู่ในช่วงยืนหนึ่งเลยครับและในเรื่องของการเงินนะครับ Temperance บ่งบอกถึงน้ำมันทองคำเหมืองแร่ก็แปลว่าเรากำลังเจอบ่อทองคำเป็นยุคที่ขุดทองเป็นยุคที่เจอเหมืองแร่ก็แปลว่าอะไรคุณกำลังอยู่ในช่วงของการเป็นเศรษฐีใหม่นะครับเป็นเศรษฐีใหม่แล้วก็เป็นเศรษฐีที่ยั่งยืนและมั่นคงในอนาคตอีกหลายสิบปีเลยนะครับเพราะฉะนั้น คน ที่เกิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์ถ้ามีเพื่อนวันอาทิตย์ให้เกาะไว้นะฮะเกาะกระแสไว้แล้วคุณจะรวยไปตามเขาด้วยนะครับส่วนในเรื่องของความรัก นะครับเขาบอกว่าเรื่องที่แย่ที่สุดในชีวิต ที่เลวร้ายที่สุดในชีวิตคือจุดเริ่มต้นใหม่ของความรักที่ดีถ้าไม่มีเรื่องร้ายเราจะไม่เจอเรื่องดีเพราะฉะนั้นทำนั้นคือการเปลี่ยนแปลงที่วิกฤตสุดแล้วในเรื่องของความรักจงลืมอดีตเพื่ออยู่กับปัจจุบันและเลือกอนาคตที่คุณรู้และคุณเห็นอย่างชัดเจนนะครับส่วนโชคลาภ เป็นคนที่มีโชคมากที่สุดในตั้งแต่ดูมาวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์คนมีโชคซื้อลอตเตอรี่ตัวไหนก็ถูก ซื้อตัวไหนก็ได้รางวัลใหญ่ๆนะครับเพราะฉะนั้นบทสรุปของ คน วันนี้นะครับ เป็นคนที่เปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสจากอุปสรรค ที่ต่ำสุดในชีวิตที่ผ่านมาแล้วด้านการงานการเงินความรักและโชคลาภวันนี้ได้ครบทั้งการงานทั้งการเงินทั้งความรักและโชคลาภครับสำหรับคนวันนี้ครับ